กลับมาครับผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ขอดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเห็นบอกว่าตอนนี้มีการรวมตัวกันที่โรงพักใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
เอาภาพล่าสุดเลยภาพรวมตัวกันที่โรงพักเลยของกลุ่มไรเดอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันมาจากเหตุการณ์ก็คือพม่าใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
พม่าเนี่ยมีการเอาเหล็กเนี่ยไปไล่ตีไรเดอร์
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการไม่พอใจภาพนี้คือภาพเมื่อตอนทุ่มหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาโดยต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์อันนี้ครับนี่อันนี้คือไรเดอร์ล่าสุดนะเขารวมตัวเพื่อจะตามหาพม่านะฮะนี่คือภาพล่าสุดเลยเมื่อตอนหัวค่ำ
อืม
ถามว่าไรเดอร์รวมตัวกันเพื่อหาพม่ามันมายังไงมันมาจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เปิดคลิปเลยครับหลัง ABAC บางนาในคลิปเนี่ยจะเป็นแก๊งพม่าใช่ไหมเอาเหล็กติ้ว
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกไปฟาดไรเดอร์มันเป็นยังไงเรื่องราวเม
ในคลิปค่ะนี่ก็จะเห็นไรเดอร์
คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนหรี่เสียงแป๊บหนึ่งประเด็นก็คือว่าไรเดอร์ก็คือคุณธนดลถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับไปส่งอาหารปรากฏว่ามาถึงตรงบริเวณแยกไฟแดงมหาลัยเอแบคปรากฏว่ารถกระบะที่พม่าขับตามมาเนี่ยขับโผล่หัวออกมาเกือบจะชนเขาก็เลยบีบแตรรถเตือนไปแต่ปรากฏพม่าไม่พอใจขับปาดเขาแล้วเรียกเขาจอดหลังจากนั้นเนี่ยก็โมโหและก็มีการชูนิ้วกลางให้กับไรเดอร์คนไทยด้วยและเมื่อจอดรถแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีการทำร้ายป่ะเมย์
ก็คือเหมือนเรียกให้ลงมาจอดมาเคลียร์กันตรงจุดร้านที่เกิดเหตุตรงนี้ตามคลิปค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ได้จอดเพราะเขาต้องออกไปส่งของไรเดอร์ที่เขารับมาก็เลยไปบอกน้องๆไรเดอร์น้องๆเนี่ยก็เลยพากันไปที่ร้านนี้เพื่อจะคุยกันให้จบค่ะแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปเรียกออกมาจะคุยก็จะมีพม่าเนี่ยที่เป็นเสื้อขาวเมื่อกี้ตามคลิปเนี่ยเดินถือไม้ติ้วออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไม้เนี่ยฟาดไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของน้องไรเดอร์เนี่ยที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์
อุ้ย นี่ก็แสดงว่าไรเดอร์ตามไปหาพม่าเพื่อจะเคลียร์ให้จบแต่ใช่ไหมเมย์
ใช่ ใช่เพื่อจะเคลียร์ให้จบ
แต่พม่าออกมาก็ซัดเขาเลยนี่ฮะดูว่าเปิดเสียงฮะ
เนี่ย ค่ะ
ไม่ได้ ถอยถอยถอยก่อนพูดถอยก่อน ถอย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  พูดถอย ได้นะ ไม่ผมมาคุย คุยดีๆ ไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ไม่ผมมาคุยดีๆพี่มาคุยผมไม่ได้มาหาเรื่อง วางเอา เฮ้ย เฮ้ย รถกู ไป
เดอร์พูดดีนะบอกผมมาคุยดีๆพี่และไอ้พม่าเนี่ยมาถึงหวดรถเขาปับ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 แล้วนี่คือกำลังซัดกันถูกไหมฮะเม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดการชุลมุนพม่านี่ก็หยามเหลือเกินเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าคนวันนี้เองเปิดภาพล่าสุดเลย ไรเดอร์ แห่ไปรวมตัวกันที่หน้าร้านอาหารนี่ฮะช่วงหัวค่ำ100 กว่าคัน เปิดภาพล่าสุดเลยครับนี่ฮะไปหาพม่า
อืม
ปรากฏพม่าโดนไล่ออกแล้ว
อืมใช่ค่ะ
อ้าวแล้วร้านเลี้ยงได้ยังไงฮะ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านที่เกิด
เอาไรเดอร์ก่อนไรเดอร์ก่อนเมย์ที่เขารวมตัวทีมงานเปิดภาพไรเดอร์ที่เป็นร้อยๆคนขึ้นมาด้วยครับ
ไรเดอร์ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยทีมข่าวของเราเองเนี่ยไปถึงเจอไรเดอร์100 กว่าคน อันนี้คือผู้เสียหายครับนี่รวมตัวโหพม่าก็ต้องไปนะจ๊ะตอนนี้พม่าอยู่ก็ให้รู้ไปเนี่ยนะฮะเห็นบอกคุณบู้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่พม่ามาเอาเหล็กตีจนกระทั่งหน้ากากรถมอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหายบอกผมไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงด้วยใช่ไหมครับเมย์
อืม ใช่เพราะคู่กรณีโดยตรงก็คือคุณธนดลที่เราคุยเมื่อกี้ค่ะคือคุณบู้เนี่ยแกไปเป็นเพื่อนแล้วก็ปรากฏว่าอยู่ๆก็โดนเอาพม่าเนี่ยเอาไม้เหล็กเนี่ยฟาดลงมาซึ่งรถของเขาน่ะเสียหายเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คู่กรณีนะแต่มาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ที่เป็นคู่กรณีกับพม่าเสื้อขาวตอนแรกมากัน3คนตั้งใจมาเคลียร์หลังจากเกิดมีปากเสียงก็ไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งใจจะเข้าไปคุยดีๆค่ะแต่ปรากฏพอเข้าไปถึงตามคลิปเลยอยู่ๆพม่าเสื้อขาวก็เอาเหล็กมาตีที่รถของคุณบู้จนเสียหายแล้วก็ต่อยกันคราวนี้
นี่ โอ้โหก็คือกลางเห็นบอกวันนี้มาเนี่ยไม่ใช่มาจะกระทืบพม่านะฮะมาให้กำลังใจเขาใช่ไหม
ใช่ ค่ะ มาให้กำลังใจ
โอ้โหไรเดอร์โคตรสามัคคีเลย
คนไทยไม่ทิ้งกัน
แล้วพม่ามันจะกล้ากลับมาไหมมันไม่มีทางกลับมาแล้วฮะ นี่พม่าไม่อยู่แล้วถูกไหมร้านไล่ออกแล้ว
ใช่เพราะเขาบอกว่าถ้าเจอพม่าคนนี้ก็อยากจะสั่งสอนให้รู้ว่าที่นี่ประเทศไทยอยากให้เคารพกัน
โอ้ แล้วนี่ก็ห้าวเกินนะฮะเอาฟังเสียงคุณบู้หน่อย
มาคุยกับเขาดีๆครับ เพราะว่าผมก็ต้องวิ่งงานอยู่ในซอยนี้ก็ต้องเจอพวกเขาอยู่แล้วครับแบบว่าให้คุยกันดีๆให้มันเคลียร์ให้มันจบครับ ไม่มีอาวุธครับ3 คนไม่มีอาวุธครับ
ตั้งใจไปคุย
ใช่ครับ ตอนแรกลงไปเขายังไม่ออกมาครับ แล้วก็ ถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็ตามคลิปเลยครับพอเขาออกมาเขาก็ พฤติกรรมแบบนั้นเลยครับ ตอนแรกจะมา
เปิดภาพไรเดอร์ที่รวมตัวกันเลยครับแล้วคู่กันกับคุณเมย์เจ้าของร้านนะฮะเมย์นี่ก็เป็นพม่านะฮะเป็นหุ้นส่วนของร้านเหมือนกันเห็นบอกร้านแห่งนี้เอ๊ะพม่าเป็นหุ้นส่วนร้านค้าได้ด้วยเหรอ
โอ้
นี่ฮะเมย์เป็นพม่าไม่ใช่เมย์นี่นะฮะเมย์ในทีวีนี่ฮะ
นะ ค่ะ ค่ะ
เมย์เนี่ยเป็นพม่าเป็นหุ้นส่วนร้านเปิดบริการมา2 เดือนขออนุญาตถูกต้องจดทะเบียนร้านอาหารมีลูกค้าใช้บริการก็คือมากินเหล้าส่วนลูกน้องก็คือในเฮงเนี่ยนะฮะที่ไปซ่ากับไรเดอร์เห็นบอกได้เรียกมาสอบถามในเฮงก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิดแต่ดันไปลงมือกับน้องไรเดอร์คนไทยก่อน
อืม
ฝากขอโทษคนไทยด้วยซึ่งตอนนี้ไล่ออกทั้งหมด6 คนแล้ว ทำไมไม่อยู่ให้รอคนไทยสักนิดหนึ่งเมย์ฟังเสียงเมย์พม่าหน่อยฮะ
ได้คุยค่ะ
อืม เขาบอกว่ายังไงบ้าง
แล้วก็อธิบายให้ฟัง ตั้งแต่เรื่องแรกที่มีปัญหาที่บนถนนนะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดแต่เขาผิดไปที่ว่าเขา ใจร้อนไปทำอะไรไปตีเขาก่อนค่ะ
แล้วปรากฏพีคมากพอไรเดอร์แห่กันมาคืนนี้เป็นร้อยคันล่าสุดวันนี้เราไปเจอพี่ชวริตเป็นหัวหน้ากลุ่มเพื่อนไรเดอร์บอกเลยว่าจริงๆอยากจะไปถามพม่าว่าถามดีๆทำไมต้องบุกออกมาตีกันแบบนี้และช่วงค่ำใครจะสั่งอาหารช้าหน่อยนะเพราะไรเดอร์ตอนนี้รวมตัวกันอยู่ตรงนี้มาหาพม่าอยู่ใครสั่งอาหารรอแป๊บหนึ่งขอหาพม่าก่อนล่าสุดมีการสั่งปิดร้านละเม
อืม
เพราะร้านดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานบันเทิงแม้ทางร้านจะอ้างว่ามีก็ตามอ้าวเมื่อกี้ร้านเพิ่งบอกมี
ใช่ค่ะร้านเพิ่งบอดมี
อ้าว แล้วก็จะมีพม่ามาทำงาน
เออ
เปิดยังไงล่ะฮะไรเดอร์รวมตัวกันเป็นร้อยอ๋อนี่ไงร้านเขา เดี๋ยวก่อนเปิดใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม
เอาแล้วตำรวจไม่รู้เหรอเนี่ยว่าเป็นพม่าอยู่ด้วย แต่ตำรวจพื้นที่รู้ไหม ต้องถามตำรวจพื้นที่ดูหน่อย
อืม
ฟังเสียงพี่ชาวลิตหน่อยฮะ
คือผมมาเพื่อให้รู้ไว้ว่า สิ่งที่ ชาวต่างชาติหรือว่าต่างด้าวมาทำแบบนี้กับคนไทยมันไม่ถูกต้องครับ ผมอยากให้ ไรเดอร์ทุกคนที่มาในวันนี้ผมเชื่อว่าเขาก็ คิดอย่างผมเหมือนกันซึ่งมันไม่ถูกต้องจริงๆ
ล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมกับร้านปลัดอำเภอชี้แจงว่ายังไงเปิดร้านอาหารขึ้นมาหน่อยครับ
คุณสุธีสุภาพปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะคะบอกว่าหลังจากคุยกับนางสาวเมสัญชาติเมียนมาที่อ้างว่าเจ้าของร้านเป็นคนไทยร้านมีเอกสารจดทะเบียนถูกต้องแต่จากการตรวจสอบพบยังไม่พบมีการนำมาปิดประกาศไว้ที่ร้านจึงสั่งปิดไว้ก่อนอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าจะเอาเอกสารที่อ้างว่ามีมาแสดงกับเจ้าหน้าที่อย่างครบถ้วนถึงจะพิจารณาอีกครั้งค่ะ
ร้านยืนยันว่ามีแต่เอกสารไม่ได้แปะ
ไม่มีใช่ค่ะ
เอกสารไม่ได้แปะเพราะฉะนั้นต้องเอาเอกสารมาแปะ
ไม่ได้แปะ
เอ๊ะจริงๆแล้วนายอำเภอบอกว่ามีป่ะ
แต่อำเภอบอกว่าจากการตรวจสอบยังไม่พบมีการมาปิดที่ร้านจึงรอให้เอาเอกสารมาชี้แจงที่อ้างว่ามีมาแสดงก่อน
นี่ถ้าไม่แสดงก็คือปิดไปก่อน
ค่ะ